สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง Dobung นะครับผมคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ตั้งแต่ผมทำ YouTube มานะ ประมาณ สอง เดือนนี้คำถามที่ผมเจอถามทุกวันนะครับ ผมก็รวบรวมมา ซึ่งมันก็คือคำถามยอดฮิตของคนที่คิดจะสมัครมาทำงานที่อิสราเอลนะครับ ก็อันนี้ผมรวบรวมจากคอมเมนต์ใน YouTube นะ บางอันถ้าผมคิดอะไรไม่ออกหรือว่าผมไล่เช็คดูแล้วมันเลื่อนไม่ถึงก็ขออภัยด้วย อันนี้คืออันที่ผมจดมาได้นะ ผมจดมาเลยเนี่ย จดโพยมาเลย เพราะว่ามันหลายข้อมาก ซ้ำๆถามทุกวัน ถามวนไปวนมา อันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Dobung เราต้องไปถึงสัก สิบล้านแล้วกัน สิบล้านผู้ติดตามนะครับ คำถามยอดฮิตของคนที่อยากสมัครมาทำงานอิสราเอลนะครับ ข้อแรกเลย อายุ อายุเท่าไหร่มาทำงานที่อิสราเอลได้ อายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ไม่เกิน สามสิบเก้า ปี พี่ครับ ผมอายุยังไม่ ยี่สิบสาม มาทำได้ไหมครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ไม่เกิน สามสิบเก้า ปี พี่ครับ ผมอายุ สี่สิบสี่ แล้วครับ ผมมาทำงานได้ไหมครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ไม่เกิน สามสิบเก้า ปีนะครับ อ่า ข้อต่อไป ผู้หญิงมาทำงานได้ไหม ผู้หญิงมาทำงานได้ครับ มาทำงานได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ย ถ้าคุณจะมาที่อิสราเอลอ่ะ เขาจะ อ่า เปิดรับสมัครช้ากว่าผู้ชายนะ เหมือนแรงงานเกษตรอ่ะ เขาต้องการเพศชายเป็นหลัก เพศหญิงก็มีนะ แต่รอคิวนานนิดนึง อ่ะ ข้อที่สาม พี่ครับ ผมมีประวัติอาชญากรรมมาได้ไหมครับ อ่า ผมสรุปแบบนี้เลยแล้วกัน จากที่ผมสมัครมานะ กรมแรงงานเขาไม่สนใจนะครับ ว่าคุณจะมีประวัติ คุณจะมีประวัติอะไรติดตัวมา หรือว่าคุณจะไปล้างคัดแยกอะไรมาแล้วนั่นมันก็เรื่องของคุณนะครับ แต่แค่ว่าเวลาคุณตรวจประวัติกับตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แค่ขอให้ว่าในใบประวัติมันขึ้นมาว่าไม่พบประวัตินะครับ คุณจะมีประวัติ คุณจะไปล้างอะไรมา มันก็เป็นเรื่องของคุณนะครับ แค่ว่า final น่ะ สุดท้ายน่ะ มันอยู่ที่ว่าตอนคุณไปขอใบจากตำรวจตรวจประวัติอาชญากรรมของคุณมาเองอ่ะ ชื่อคุณอ่ะ มันมีขึ้นว่าไม่พบประวัติ ไม่พบประวัติมาอิสราเอลได้เลยครับ ถ้ามันมีทำไง มีคุณก็ไปเคลียร์ของคุณครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมไม่สามารถให้คำตอบได้ตรงนี้ อ่ะ ข้อสี่ ต้องมีวุฒิไหม วุฒิการศึกษา อ่า สมัครมาเป็นแรงงานเกษตรปศุสัตว์อิสราเอลนะครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่ต้องมีวุฒิสิ ตอนผมสมัครผมจำไม่ได้นะ แต่สาวว่าเขาก็แค่ถามว่าจบอะไรมา ก็แค่พิมพ์ไปครับ มันไม่ได้ให้แนบ แนบ แนบเอกสารวุฒิการศึกษา มันแค่ว่า อ่า มันแค่ว่าระบุไปนะครับ ในข้อมูลการสมัครว่าคุณเรียนจบระดับไหนมา แค่นั้นเอง ข้อห้านี่ถามว่าต้องมีใบเกิดไหม คุณต้องมีสิครับ คุณเกิดมาคุณก็ต้องมีใบเกิดสิครับ ไม่มีทำไง ไม่มีก็ไปหามาครับ หายทำไงหายก็ไปติดต่อเขตอำเภอดูครับผม ข้อหก น้ำหนักส่วนสูงเท่านี้เท่านี้มาได้ไหมครับ ผมสูง ร้อยเก้าสิบหนักสามร้อยผมมาได้ไหมครับผมหนักเจ็ดสิบสูงร้อยห้าสิบผมมาได้ไหมครับ ก็ผมก็เคยเล่าไว้แล้วนะในคลิปเก่าๆว่าให้คุณอ่ะลองเอาน้ำหนักกับส่วนสูงคุณอ่ะไปคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ พิมพ์ใน Google ได้เลยครับคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ คุณก็ใส่แค่น้ำหนักคุณส่วนสูงคุณเขาก็คำนวณมาให้ ก็แค่ว่าอย่าให้มันต่ำกว่าสิบแปดผอมไปอย่าให้มันเกินสามสิบอ้วนไปแค่นั้นแหละครับผมเงินเดือนเท่าไหร่ กรมแรงงานแจ้งว่า ห้าพันสามร้อย เชคเกลหรือประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับมาจริงก็ อาจจะได้เยอะหรือได้น้อยกว่านั้นไว้จะเล่าให้ฟังแล้วกันสัญญาทำงานกี่ปีสัญญาทำงานแบบถูกกฎหมายนะครับห้าปีสามเดือนถ้าคุณอยู่นานกว่านี้คุณจะเป็นคนเถื่อน คุณจะเป็นคน ครบสัญญาจ้างงานแล้วแต่ไม่ยอมกลับบ้าน นะครับมันก็มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะกลับก่อนได้ไหมกลับก่อนได้ครับ กลับก่อนในที่นี้ก็คือว่ามาทำงานแล้วไม่ครบห้าปีกลับก่อนถูกต้องไหมนี่ผมก็จะน่าจะเข้าใจประมาณนี้นะกลับได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีใครว่าอะไรครับกรมแรงงานเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วก็ทางที่นี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับอยู่ที่ตัวเราเลยครับ สะดวกไม่สะดวกอยู่ก็กลับได้ครับข้อสิบสมัครยังไงสมัครได้หลายทางครับสมัครผ่านกรมการจัดหางานโดยตรงสมัครผ่านกรมการจัดหางานประจำจังหวัดหรือแบบผมตอนสมัครมาคือสมัครผ่านเว็บไซต์ครับออนไลน์ครับข้อสิบเอ็ดต้องใช้เอกสารทหารตัวไหนสำหรับผู้ชายนะสดสี่สิบสามครับสำหรับคนที่ทำเรื่องเกณฑ์ทหารเรียบร้อยหมดแล้วส่วนผมเนี่ยตอนเด็กๆเรียนรอดอมาใช่ไหมครับก็ต้องใช้สดแปดครับมีรอยสักมาได้ไหมมาได้ครับไม่มีปัญหาครับอิสราเอลไม่ได้ห้ามเรื่องรอยสักครับ ข้อต่อไปข้อที่สิบสามต้องเรียนภาษาก่อนมาไหม ไม่ต้องเรียนตอนผมนะผมสมัครปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีนี้สองพันยี่สิบสองผมได้มาทำงาน ผมเป็นแรงงานเกษตร จากกรมแรงงานรุ่นที่สิบหกรุ่นที่สิบหกไม่ต้องเรียนภาษาก่อนนะครับผมไม่ทราบว่ารุ่นที่สิบเจ็ดเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการ การอบรมก่อนเดินทางหรือว่าเงื่อนไขอะไรไหม นะครับต้องสอบก่อนมาไหมไม่ต้องสอบนะครับรุ่นที่สิบหกรุ่นผมนี่ไม่ต้องสอบนะครับ แต่รุ่นที่สิบเจ็ดไม่ทราบครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยก็แนะนำต้องติดต่อติดตามข่าวสารจากกรมแรงงานไว้นะครับสมัครทิ้งไว้ล่วงหน้าได้ไหม น่าจะไม่ได้นะความคิดผมนะก็ต้องรอให้เขาเปิดรับสมัครก่อนนะครับเราถึงจะเริ่มสมัครได้สมัครทิ้งไว้มันไม่น่าจะได้นะ ข้อที่สิบหก อิสราเอลมีงานแบบไหนนะครับงานที่สมัครผ่านกรมแรงงานกรมการจัดหางานของประเทศไทยเนี่ย มาแบบถูกกฎหมายเนี่ยครับ ผ่านกรมแรงงานนะ ฟังฟังอีกรอบนะ มาผ่านกรมแรงงานแบบถูกกฎหมายมีแค่รูปแบบเดียวที่ผมรู้นะน่าจะแค่น่าจะแค่นี้แหละก็คืองานเกษตร ซึ่งงานเกษตรก็จะแบ่งเป็นงานฟาร์ม งานเลี้ยงสัตว์งานสวนแล้วก็งานประมงเลี้ยงปลานะครับสามอย่าง แต่มันก็อยู่ในหมวดหมู่ของการเกษตรนั่นแหละครับผมค่าใช้จ่ายที่ต้องเตรียมกี่บาทผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับไปย้อนดูได้ หนึ่งแสนบาทครับเหลือๆสำหรับปีผมนะผมไม่รู้ปีหน้ามันจะมีค่าอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า แล้วก็ข้อที่สิบแปดนี่ยอดฮิตเลยครับถามทุกวัน ถามว่าเปิดรับสมัครอีกทีเมื่อไหร่ผมไม่ทราบครับผมไม่ใช่กรมแรงงานครับก็ มันจะมีเพจเพจหนึ่งครับคุณต้องเข้าไปติดตามใน Facebook นะครับมันจะชื่อว่าเพจ ที ไอ ซี เพจนี้นะครับเขาจะอัปเดตคุณตามข่าวจากเพจนี้นะคุณจะไปฟังข่าวจากเพจอื่นมันจะทำให้คุณสับสนเพจนี้นะครับเพจนี้เป็นหลักดูเพจนี้ไว้เป็นหลักนะครับพอเขาบอกเปิดสมัครคุณก็รีบสมัครมันก็แค่นั้นครับผมหวังว่าจะครบนะครับกับคำถามยอดฮิตของอ่าผู้ที่อยากจะมาสมัครเป็นแรงงานเกษตรที่อิสราเอลนะครับก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับคนที่จะมานะคนที่ไม่มาก็ดูได้เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมก่อนจะปิดคลิปนี้ก็กดติดตามเลยจิ้มเลยครับจิ้มทีเดียวนะสองทีไม่ได้นะครับทีเดียวพอแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยขอบคุณครับผมบ๊ายบาย